ยินดีต้อนรับสู่เดนมาร์ก เดนมาร์ก เดนมา
Dänemark.
ร์ก
Danmark.
ดันเพิ่นเอิ้นเดนมาร์กเดนมาร์กเดนมาร์ก
Ja, ist so ungefähr.
ไทยแลนด์ sagt เดนมาร์ก
Wir in Deutschland sagen auch Dänemark.
Du sagst auch เดนมาร์ก
Ich sage auch Dänemark.
ยินดีต้อนรับสู่เดนมาร์ก
Jetzt nochmal Dänemark.
<laughs> เราก็เข้ามาถึงเขตแดนของประเทศเดนมาร์ก
Dänemark.
Warum nicht with the with boat?
Padborg. Aber da gibt es leider kein Aldi mehr direkt.
Hmm?
You cannot buy now. It's no Aldi.
Yeah.
Huh? No, you cannot buy.
<laughs>
We have, we have enough for it?
Thai problem. We eat uh, Eier.
Ja,
We eat in Eier.
haben wir, haben,
Nur Gemüse.
mein, meine Eier oder von, äh,
Nur Gemüse.
von Huhn?
เดนมาร์กเข้าสู่ประเทศเดนมาร์กจะเดนมาร์ก
Dänemark. Dänemark. Schau an, da gibt es Südbach.
What the name here?
Padborg. Padborg. Die Stadt oder der, der Ort heißt Padborg.
จากอ่าเมืองอ่าเมืองอ่าเฟลเฟลบวร์ก
Ich dachte, das wäre nach Deutschland.
นะคะเฟลเฟลบวร์กนะคะอ่าเราก็เดินทางข้ามอ่าเขตแดนของประเทศเดนมาร์กอ่าพอพอเด็กมีไปทางเรือเนาะค่ะนะคะอ่า have to for the go with the boat to Denmark go go with boat
Ja, ja. Zu Schweden.
to Sweden เนาะโอเค เราเดินทางอ่าทางสุดของสุดเหนือของแดนเยอรมันเนาะ
Schweden. So.
north north อ่า
Brücke und
Fel Felberg is north from Deutschland เนี่ย north east north
Nord.
สูงสุดนะทางเหนือสูงสุดของประเทศเยอรมันก็ขึ้นมาทางทางเหนือของฟากนี่แหละครับพี่น้องคะจักสิเว้าวางใด <laughs> แต่ตอนนี้ค่ะครับอยู่ในเดนมาร์กแล้วค่ะทะเล is a like a sea, yes, like a sea water is the sea นะ
It's äh, äh, Salt.
นะฮะ นะโอเค ทะเลประเทศเดนมาร์กพี่น้องคะไปบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เข้าไปหาหอยแมงภู่กันเถอะ <laughs> เข้าไปหาหอยแมงภู่กันเถอะพ่อใหญ่เชหาหอยหาปูกันเถอะว่าสันว่า
Sonderhaf. Ja, Son Sonderhaf.
What the name of
Sonderhaf. Nein, wir fahren, wir fahren nach Soderburg.
Son นะ yes เนี่ยซอนนะฮะซอน
Sonderhaf.
ซอนนะฮะโอ้ยจากเมืองอีหยังดอกพี่น้องค่ะพูดแต่ว่ามันติดทะเลสาบค่ะพูดสุดลูกหูลูกตา นี่คือประเทศเดนมาร์ก แต่ว่าหยองไม่ได้สนใจอะไรหรอกค่ะหยองเหลียวเบิ่งตั้งแต่ป่าสนค่ะหยองสิเข้าหาเห็ด Mushroom mushroom mushroom
Nein, Fische, Fische.
<laughs> พ่อใหญ่ละมาเบิ่งแต่น้ำทะเลอยู่เยอรมันกับพ่อแห้งแล้วเบิ่งน้ำทะเลโอ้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 มามัสจู
Schön, ein Look. War ich, war das, ja?
Ich habe gesehen, die Leute in YouTube uh, in Dänemark gehen to uh, uh, what what is Name Deutsch? Du sagst vorhin.
Hä?
Uh,
Zum Baden.
nein. Warum nicht sagen vorhin? Ah, regnet!
Tirak hat Muschelsammeln entdeckt.
Renn! Go, go, renn!
Nein, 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 bleib, bleib, es regnet nicht. Mann. Tirak, es ist kein Regen, es ist Sonne. Da kommt eher Regenbogen, Tirak.
อยากได้หอยไปกิน <laughs> I go change shoe vielleicht.
Hm.
Zu zeigen vielleicht.
Hä?
Regnet!
Es regnet nicht, es scheint die Sonne.
พี่น้องคะข่อยอดบ่ได้ <laughs> ข่อยอยากเก็บ ข่อยอยากเก็บหอย หอยแมงภู่พี่น้องคะ ถามพ่อใหญ่ว่าเก็บกินได้บ่ว่าซั่นเก็บได้ว่าซั่นถ้าท่านกินก็สิบ่ตายดอกตี้ว่าซั่นเฮ้ย บาย นาย ยะ เห็นแต่เข้าเจ้าอยู่เดนมาร์กเข้าเจ้าหาเก็บหอยเก็บอันหอยนางรมเนาะพี่น้องจ๋าจักอยู่หม่องใด ก็สิอยู่ทะเลจังซี่ล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ข่อยเก็บเอาหอยแมงภู่ แกะเบิ่งแล้วตัวใหญ่อยู่พี่น้องค่ะ เอาล่ะสิลองเอาไป ต้มเบิ่งก่อน ก็สิมาหาเก็บใหม่ <laughs> หาเก็บหอยเก็บหอย ถามพ่อใหญ่ว่าเขาจับเฮาบ่ล่ะถ้าเขาเก็บว่าซั่นวะ <laughs> พ่อใหญ่ว่าเขาคือสิมามาจับเธอดอกตี้ว่าซั่น เต็มอยู่ พ่อใหญ่ว่าเอาแค่เต็มกระตา <laughs> เอาแค่เต็มกระจาดพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ก็ไปหาถ่ายรูปตามภาษาเรา เราว่าให้ เราว่าให้ไปเปลี่ยนรองเท้าพ่อใหญ่ว่าไปเปลี่ยนรองเท้าที่ซื้อมา รองเท้าอัน ลุยน้ำว่าซั่นว่า อื้อ <laughs> หอยเดนมาร์กค่ะพี่น้องค่ะ เก็บหอยที่เดนมาร์ก อยากเป็นบ้านเฮาเด้พี่น้อง พี่น้องคะ มามามาเก็บหอยอยู่เดนมาร์ก <laughs> มันหลายหลายจนข่อยบ่รู้จักคำสิเก็บ เป็นหอยแมงภู่ หอยแมลงภู่นะจ๊ะน้ำมันลง มีแต่หอยพี่น้อง มีแต่หอยแต่หอย เก็บได้ซ้ำนี่แล้วนี่ ผู้นั้นน้ำพื้นนี่แม่นเมิดพี่น้องมีแต่แนวเดียวมีแต่หอยแมงภู่ ว่าสิเอาล่องไป ต้มเบิ่งจัก กระจาด แต่บ่นั้นก็สิจังมาเก็บไหม เอาไปกิน เต็มอยู่พี่น้องจ้าเดี๋ยวไปใส่มีแต่หอย ก้มเบิ่งเห็นเห็นหอดหอยเจ้าของ <laughs> เบิ่งนั้นมีแต่หอยมีแต่หอยนี่นี่พี่น้องคะ หนักแล้ว เก็บหอยแมงภู่อยู่ประเทศเดนมาร์ก เดี๋ยวสิไปล้างแล้วสิลองเอาไป ต้มเบิ่งก่อน <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่มีแต่หอย เต็มอยู่ มีแต่หอยแมลงภู่ ข้อยเห็นข้อยก็อยากเก็บ ข้อยเห็นข้อยก็อดเก็บบ่ได้ เฮ้ยว่าสิพอแล้ว <laughs> ว่าจะพอแล้วเลยอดไม่ได้ เต็มแล้ว แมนเมดนะคะพุ่นมีแต่หอยมีแต่หอยแมงภู่
Heute Abend gibt's Niesmuscheln.
หอยหอย หอย
Fresh Niesmuscheln. Ist nicht kalt, deine Finger, Tiere. Hä?
ฮะ
Deine Finger sind doch eiskalt schon, oder? Ihr Finger, hä?
คัน คัน เย็นอยู่เย็น
Hm?
เย็นแต่ความอยากได้อ่ะพ่อใหญ่ <laughs> เย็นแต่ความอยากได้อ่ะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก่อนพี่น้องค่ะแล้วจังสิมาเก็บใหม่ ไปลองเฮ็ดเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นจังได
Ich weiß.
เก็บมากระจาดหนึ่งพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวไปหมองคักหมองไม้ก็เดี๋ยวก็มีว่าซั่นว่า พ่อใหญ่เลยถามว่าบ่เอาละติเฮ็ดมาหาเก็บละติเฮ็ด <laughs> ข่อยเอาหอยก่อนข่อยจังเอาเห็ดว่าซั่น
Sonderboll.
Sonderbrot in Denmark in Denmark อ่า ich liebe dich in Denmark sagt jeg liker dig jeg liker dig in Denmark sagt
Dänemark. Was? In Liebe.
In Deutsch ich liebe dich ja. Oh, das ist schön alles. Hm. In Deutsch ich liebe dich. In Dänemark jeg liker dig. <laughs> Schön, alles schön.
Super reingestartet in die P D E L dieses Jahr. Jetzt gab es aber eben die zwei.
Wo wir fahren hin? Rechts Seite?
Auf der Seite.
Ich denke, go links Seite dort. <laughs>
Na, wir waren rechte Seite.
Ah, warten, warten, warten.
Ist dieser große Run.
Die Junge gegangen.
Sitzt da so toll dran in dem Sonderburg. Aber es ist schön.
Sonderburg.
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 Sind wir da am Hafen, schau.
ที่นี่มีแดดค่ะ เยอรมันไม่มีแดด <laughs> ประเทศเดนมาร์ก เดนมาร์ก habe Sonne in Deutschland regnet. <laughs>
Was? Wohnmobil.
เออถนนมันกองแกงกองแกงกองแกงพี่น้องค่ะ <laughs> ถนนมันกองแกงกองแกงกองแกง จักโมงแล้วนี่สามโมงสิบเก้านาที ตะเวน พักผัด
Ja, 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 bleiben wir.
For wo we sleep here tonight?
Ja, ja.
Wo is mushroom or wo is a mushroom? ฮะ Wo?
Ja,
นะดู lie me.
nein, was? Muscheln? Ach so, ich, nein, nein, ich lie not.
Yeah.
Not lie. Gibt sogar Strom schon. Das ist der Hammer, oder? Ja, sleep we tonight.
เออดู lie me wo
Ich hab dich nicht geworfen.
หอยหอย I need แม่หอย
Nein, nein, du kannst da. Ich, ich dachte zum Waschen, Tirak, Water, not Muscheln. Ich dachte waschen.
คนเก็บบ่ทันได้กินเลย คนบอกว่าคนบอกว่าให้เก็บเอานิดเดียวกินหมดก่อนแล้วพี่น้อง <laughs> เอีย
Miesmuschel.
นี่จ้า หอยแมงภู่เก็บมา
Miesmuschel.
พ่อใหญ่ว่าเอาแค่นี้เอาแค่นี้ว่าสั่นว่าข่อยบ่ทันซิมเลยพ่อใหญ่กินเอากินเอาเลย <laughs> Achtung.
No problem.
เนี่ย <laughs> Du sag, ja, das ist schön, ja.
Mies. Schön, ja.
Ja. Du sag mir, nicht mehr, nicht mehr, aber du essen.
Hier in Sonderburg in Dänemark hat Wilai hat viele, viele Miesmuscheln gefangen. Und jetzt gibt's Kotze alla Marinara. Super. Oh, leer. Ah, not leer. Hier von der Ostsee. Miesmuscheln von der Ostsee.
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะหลังจากเดินทางออกจากประเทศเยอรมันเนาะค่ะเนาะทางเหนือสุดของประเทศเยอรมนีเนาะค่ะอยู่ที่เมืองอ่าอิหยังเกาะฟิลแบกฟิลอ่าเฟลแบกโอ้พี่น้องค่ะจะแม่นเว้ายากอีหลีอีหลี โอ้ยภาษาเขาก็บ่คือภาษาอังกฤษเนาะค่ะภาษาอังกฤษมันเว้าง่ายภาษาเยอรมันหรือภาษาดอยนี่มันเว้ายากอีหลีค่ะกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะเนาะวิไลก็เก็บแวะเก็บหอยมาที่แรกก็บ่กล้าเก็บเนาะค่ะเนาะมาเก็บมาแล้วมาอ่ากินมานึ่งกินมากินมาซิมเบิ่งแล้วโอเคแซ่บค่ะพี่น้องค่ะเข้มแปรบแปรบเนาะค่ะใหญ่บอกว่าอั่นบ่ต้องเก็บหลายเอาซ้ำนี้มื้อรุ่นจังมาเก็บใหม่วิไลก็เก็บเอามากระดาษหนึ่งเนาะค่ะกินข้าวกินน้ำแล้วพ่อใหญ่ก็กินน้ำตายว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแซ่บว่าซั่นน่ะพ่อใหญ่ว่าก็พากันออกจากรถมาเดินเล่นค่ะมาเดินเล่นในอ่าริมทะเลเนาะค่ะเนาะเดินไปเรื่อยๆตามริมทะเลเดินมาแล้วก็ที่แรกพ่อใหญ่ว่าสิมาหานั่งดื่มนั่งหยังกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่มีเงินยูโรดอกค่ะก็สิจ่ายบัตรเครดิตคือว่าล่ะค่ะเพราะว่าอยู่นี่เขาใช้เงินโครนเนาะค่ะเนาะบาดนี้พอมาเจอไฟก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะบ่ไปไสค่ะ พากันย่างเล่นค่ะก่อนสิได้เวลานอนเพราะว่าประเทศเพิ่นช่วงนี้มันอากาศเย็นเนาะค่ะความมาความมืดมันก็มาเยือนไวเนาะค่ะบ่กี่โมงสี่ห้าโมงมันก็มืดก็ค่ำแล้ววิไลกับพ่อใหญ่ก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะชมบรรยากาศยามแลงที่เมืองซันเดอร์เบิร์กค่ะพี่น้องค่ะเขาเอิ้นอ่าเมืองซันเดอร์เบิร์กที่ประเทศเดนมาร์กล่ะค่ะพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงที่ประเทศเดนมาร์ก สะพานพี่น้อง วิไลกับพ่อใหญ่ก็ย่างเล่นไปเรื่อยเนาะมาเบิ่งย่างมาเบิ่งไฟ เขาอ่ามีไฟก็เลยพากันย่างมาเบิ่งไฟ บรรยากาศ งามไปอีกแบบหนึ่งยามกลางคืนพี่น้องคะ ดูบรรยากาศที่ประเทศเดนมาร์ก ของเมืองอ่า ซัน ซันซันซันเดบวกซันเดบวก โอ้ซน <laughs> ซอนเดบวก South South from Denmark or the North from Denmark South
Süden von Dänemark.
South South
Süden,
South ก็คือ South ก็คือภาคใต้เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ได้จำภาษาอังกฤษโดนเป็นหลงๆลืมๆแล้วเนาะ South ก็คือภาคใต้เนาะ South South ก็คือภาคใต้ของประเทศเดนมาร์กพี่น้องค่ะ แต่ว่าติดทางเหนือของประเทศเยอรมันค่ะ โอ้ค่ะค่ำคืนนี้ไม่มีแดงเจิดจ้า สุกสกาวปันคาราบาวนะคะพี่น้องค่ะเอาสิลงยางไปหารถละค่ะพี่น้อง